งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
นางวัฒนากุลเจียง ครูชำนาญการพิเศษ คติพจน์ ต้องใช้ความพยายามจึงจะได้ความสำเร็จ การศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนตะพานหิน ระดับอุดมศึกษา การศึกษาบัณฑิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒพิษณุโลก พุทธศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย พุทธศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประวัติรับราชการ โรงเรียนบ้านคีรีเทพนิมิตร โรงเรียนบ้านสาลาลาย โรงเรียนวัดพรหมประสิทธิ์ โรงเรียนวัดโพลอย โรงเรียนวัดต้นชุมแสง ครอบครัว บิดานายดาวเรืองสนเต่า มารดา นางสุนีรัตน์สนเต่า สามี นายชวานโชติกุลเจียง บุตร นายกสินกุลเจียง และนางสาวแก้วทิพย์กุลเจียง
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชี วิต